กล้วยเชื่อมแม่มณีกล้วยเชื่อมแดงแหลมสิงห์ น้ำเสียงต้องออกด้วยแหลมสิงห์คือผลิตภัณฑ์พื้นบ้านจันทบุรีคือกล้วยแหลมสิงห์กล้วยน้ำเค็ม ข้อดีของกล้วยน้ำเค็ม
มันจะอร่อยค่ะ แล้วก็ไม่มีเม็ด แล้วก็จะมีความนุ่มๆหนึบๆ แต่ต้องคนเลือกเป็นนะคะ คนที่เขาเลือกอะเขาจะดูเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แม่เขาจะดูเนื้อเป็นประมาณเนี้ยค่ะ
เท่าที่เห็นมันคือไม่มีเม็ดอ่ะเม็ดน้อยเม็ดอันนี้เม็ดละเอียดเล็กๆเนี่ยนะ
แล้วก็ต้องเลือกกล้วยที่พอดี เพราะว่าถ้ามันสุกเกินไปมันก็จะเละ ถ้ามัน
อ๋อ
ไม่สุกมันก็จะแข็ง ซึ่งเอาจริงๆส่วนมากเขาจะชอบกินกันแบบหนึบๆ แต่ก็อาจจะมีบางส่วนที่ชอบกินนิ่มๆ แต่ไม่ได้เยอะมากค่ะ แบบเละๆอะไรอย่างเงี้ยมีบ้าง
คนสมัยก่อนคนแก่ก็จะชอบแบบสุก
ใช่เละๆเพราะว่าเขากินง่ายใช่แต่ว่าถ้าจะเป็นวัยรุ่นวัยกลางคนก็จะชอบเป็นหนึบๆก็เลยทำให้อาจจะถูกใจหลายๆคน
กินง่ายเป็นคนแก่ ต้องหนึบ หนึบ ไม่ได้แข็งไม่ได้เด้งนะหนึบมากแล้วหนึบกินแบบกินง่ายเลยความหวานกำลังดี จุดเด่นคือความหวานกำลังดี
ใช่ ใช่จะไม่หวานแหลมไม่หวานเจี๊ยบแต่เป็นหวานแบบกินเพลินกินได้หลายๆคำกินหมดกล่องก็ได้ค่ะ
ความหวานนี่มาจากอะไร
เป็นน้ำตาลค่ะ แม่เขาอาจจะมีปริมาณของเขาที่แบบเขาใช้แล้วมัน
พอดี
ใช่แล้วก็เชื่อมด้วย ใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงต่อหนึ่งกระทะอะไรอย่างเงี้ยนาน
โอ้ วันหนึ่งกี่กระทะ
อุ๊ยก็ถ้ามีกล้วยอะก็ออกเรื่อยๆเลยอย่างเมื่อวานเนี่ยก็เกือบ20ได้แต่ว่ากล้วยหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อันเนี้ยมันอยู่ที่กล้วยที่สุกแบบพอดีที่แม่เขาต้องใช้อะมันแล้วแต่วันเลยถ้าแบบความสุกไม่ได้แม่เขาก็จะไม่เชื่อมเพราะเขาไม่อยากให้ลูกค้าได้ของไม่ดี
กล้วยน้ำสิงอย่างเดียวเปล่าหรือที่ไหน
ไม่ปนค่ะแหลมสิงห์อย่างเดียวจะเป็นส่วนประจำที่แม่กับพ่อเขาไป
เพียวๆเลย อ๋อ
ซื้อมา
นอกจากความหนึบความหวานกำลังดี ผมว่ารสชาติมันกลมกล่อมนะไม่หวานปี๊ดหวานโดดมันหวานแบบกลมกล่อม
ก็ขายช่วงเทศกาลกินเจค่ะ
เฉพาะงานเจไหม เท่านั้น
ใช่ก็ ถ้าเทศกาลปกติจะไม่ได้ขายเพราะว่าเรามีร้านลูกชิ้นปิ้งอะไรอย่างนี้ด้วย
อ๋อ
ใช่
แต่ว่ากินเจนะเจอแน่นอนเป็นกรณีพิเศษ
กินเจเจอแน่นอนเป็นกรณีพิเศษแต่ถ้าแบบช่วงปกติเนี่ยก็อาจจะมีบ้างถ้าเกิดเจ้าของสวนทักมาว่าเอ้ยกล้วยเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเอามาหาออเดอร์ตาม
อ๋อ
Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ